เดี๋ยวก่อนก็มี2มี4มี6มี8มานี่กัน2ลดแต้มลงมา1ปัดมันก็เป็น18พอดี นะ FC เพิ่นก็สิ บอกฟังผมเว้าก็บ่จักคือเพิ่นอาจจะบ่มักก็บ่จักหรอกว่าเพิ่นก็สิฟังมันผ่านไปก็บ่จัก เดี๋ยวนี้ก็ ย่านแต่มันขึ้นแต้มลงแต้มมันล่ะ อาจจะหนีไปน้อยๆอ่ะนะเพราะแต่เสียวๆเสียด
ครับ
เสียดายอยู่ได้เนาะคุณพ่อเนาะมันบ่สุยไก่ปานใดหั่นนะมันเป็นกระถือแต่มัน มักอยากออกเบิ้ลนั่นแหละเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
เรียกเบิ้ลครับอยู่ทั้งของไทยของลาวเบิ้ลสลับกันไปสลับกันมา
เลขมันศูนย์มาหลายครับ
แม่นอยู่คุณพ่อแม่นแม่นแม่น เดี๋ยวนี้ก็ย่านมันโผล่มาอยู่กับบ่จักแล้วว่าเนาะ
กะบ่แน่ล่ะครับ
บ่ได้คิดว่ามันสิเป็น18จังนี้เลขก็ได้บ่ได้ว่าคิดมันสิเป็น10นี่แม่นเพราะว่ามันมาแล้วนะบ่คือว่ามันสิมาซ้ำกันอีกมันมาทางลาวมาไทยกลับไปกลับมาอยู่มาเบิ่น บ่หรือมันสิหาบก็บ่จักแล้วว่าแนวเฮามองบ่เห็นเนาะคุณพ่อเนาะว่ามันสิเป็นตัวใดเนาะ
ครับ
<laughs> แล้วผมก็เฮ็ดไปตามสูตรคำนวณเจ้าของ ทั้งบ้านเป็นอะไรคุณพ่อทั้งบ้านผมนั่นกลางเว้นร้อนเด้กลางคืนเป็นเย็น
บ่อันนี้บ่ปานใดครับพ่ออยู่ครับ
กลางคืนห่มผ้าวะ
อันนี้พ่ออยู่อยู่ครับบ่ฮ้อนบ่หนาวอากาศดีเลยมื้อนี้
บ่ถึงกับหนาวจัดดอกว่า
ครับ
วันที่7มันเป็นของวันศุกร์ วันที่7พุธพฤหัสศุกร์ วันที่7ก็ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นเลขวิ่งคือเก่าล่ะคุณพ่อเด้อ
ครับ
เลขวิ่งคือเก่าเลขตีโต ก็สิเปลี่ยนแปลงจากเลขเดิมอยู่ ห่วยตัวเดียวนึงล่ะเพราะว่าเที่ยวนี้ผมมีเลข8เที่ยวก่อนผมมีเลข8เที่ยวนี้เลข5มาแทนเลข8ของผมนั่นเลขวนเลขวิ่งหวาเลขวิ่นหวา
เลขวินมีตัวใดครับ
มี2มี4มี5มี6คุณพ่อเป็นเลขกัน
มีสี่
ไอ้น้องกันนะ
มีสองมีสี่มีห้าเนาะครับเนาะ
ครับมี2มี4มี5มี6คุณพ่อ
ครับ
ผมที่จับคู่ให้ก็จะจับคู่วิ่นตามนี่แหละคุณพ่อ
ครับ
วิ่นตามนี่แหละมี2 4คุณพ่อ4 2 5 2 6นี่แหละคุณพ่อ
อืม
อันแต่ว่าจักมันสิอยู่หลักสิบหลักหน่วยละวะในสูตรมันก็ได้ให้เพิ่นปีนกันเอาแล้วแต่เพิ่น FC ผู้เพิ่นเข้ามาเบิ่งเพิ่นมา บัดนี้ก็มี2 4 2 5 2 6แล้วเนาะก็มี
ครับ
4 5 4 6คุณพ่อ ตัวนี่ละบินกัน
ห้า
ครับ4 5 4 6แล้วก็56คุณพ่อ56อันบาดนี้
สี่หกครับ
ผมสิเอาตัวกันคุณพ่อจะตัวหนึ่งนะคุณพ่อเด้อ35เด้อคุณพ่อ
ครับ
35ผมย่านมันขึ้นแต้มนะย่าน2ขึ้นแต้มปั๊บนี่มันสิเป็น3นะบัดนี้3มันสิแล่นกับใส่5เพราะว่าเที่ยวเมื่อกี้นี่มัน2มันลดแต้มปั๊บเป็น1มันก็ไปแล่นใส่8มันก็เป็น18พอดีเนาะคุณพ่อเนาะ
ครับ
นี่ผมย่านมันเป็นทำนองนั้นก็จักสิเป็นจังไหนล่ะวะเนาะสูตรมันมาจังซี่ อันผมจะเอา3ตัวให้ตัวหนึ่งนะคุณพ่อเด้อ
ครับ
3ตัวนี่จะเอาให้คุณพ่อมี835คุณพ่อ
แปด
เอาตัวเดียวนี่ล่ะ
สามห้าครับ
เอาตัวเดียวนี่ล่ะ แต่ว่าเลขตัวนี้ของผมหนูผมมาเน้น35เด้อคุณพ่อเด้อ
เอาคือว่าเป็นอันคือว่าเป็นตัวกันครับ
เป็นตัวกันถ้าเป็นตัวกันตัวเน้นล่ะตัวนี้ตัวเด่นก็มูเป็นอย่างมันจังเด่นคือผมจับมาจากงวดเมื่อกี้ผมให้ไป2 4 6 8เป็นตัวยืนเนาะบาดนี้มันลดลงแต้มหนึ่งบาดนี้งวดนี้ผมอยากมัน2มันขึ้นเป็น3นะถ้าขึ้นเป็น3ปั๊บมันสิมาอยู่กับ8แต่ว่ามันออกไป8บ่ได้มันจะต้องมีหามาอยู่นำนะคุณบอก ผมเลยจับมาแล้วนี่แต่ว่าค่ะ FC คุณบอกแม่เพิ่นเบิ่งแล้วนั่นให้เพิ่นไปจับเอาไม้เบิดเลยก็ได้เอาแค่ตัวหลักของผมนี่มี2มี4มี5มี6ถ้ามันเพี้ยนมันก็อาจจะขึ้นแต้มลงแต้มเท่านั้นแหละเด้อคุณบอกเด้อ
ครับ
ตามไล่ในเลขแล้วเอาได้เดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเด้อตั้งแต่วันที่24มันออกผมให้เป็น1 2 3 4เนาะมันออกตรงๆ32เนาะงวดถัดมาผมให้0 3 8 5เลขมันออก85หลังจากนั้นมันที่ขึ้นแต้มลงแต้มมาเลยคุณพ่อนี่ผมให้งวดถัดมาวันที่29ผมให้2 7 8 4เนาะเลขออก7 9 7 0นะคุณพ่อคือ8มันขึ้นแต้มหนึ่งเป็น9อะนะคุณพ่อ
ครับ
งวดถัดมานี่ผมวันที่3 เดือนผมให้ไป0 1 8 4เนาะเลขมันออก4 2 7 7นั่นหนึ่งมันขึ้นไปแต้มหนึ่งเป็น2อ่ะนะคุณพ่อ วันนี้งวดเมื่อกี้นี่ผมก็ให้ไป2 5 6 7เนี่ย มันก็ขึ้นไปแต้มเดียวเนาะ7ขึ้นแต้มหนึ่งมันสิเป็น28อ่ะนะคุณพ่อ วันนี้งวดเมื่อกี้ผมให้2468เนี่ย มันก็เข้ากันพอดีนะคุณพ่อผมก็เลยจับไปแนวนี้ผมก็เลยเอาไปเป็นเด่น3553เด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
อันนี้จับตามไอ้ไทม์ไลน์มันที่มันเดินมาเนาะ
ครับ
ก็เลขกันอันสามตัวก็ให้เท่านั้นล่ะบาดนี้ซึ่งนั่นก็บ่แม่นว่ามันมีความหมายที่ว่าที่ผมจับตรงๆไว้23 24 25 26ตามปกติมันจะต้องออกแนวนั้นล่ะบาดนี้มันเพี้ยนมาหลายงวดผมก็เลยเพี้ยนไปนำเพิ่นซะดอก เพราะว่าย่างเก่งก็แค่ขึ้นแต้มลงแต้มคือเอาตัวนี้ล่ะเป็นแกนกลางไว้ถ้าเพิ่นว่าโอ้บ่มักสองละ เพิ่นมักสามบางอย่างมันก็เอามาเสียบใส่ซุ้มนี่แหละเด้อคุณพ่อเด้อ
ครับ
ครับครับก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ไม่เท่านี้แหละคุณพ่อในวันที่7เท่านี้แหละก็ขอให้เฮงๆปังๆร่ำรวยร่ำรวยเด้อโชคดีสุขทุกคนหลวงคุณพ่อผมละสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโชคดีครับ
ครับ อ่ะพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อของเซียนผาสุก พ่อเพิ่นก็เว้าบรรยายเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าตกเอาตกกันมาเป็นตัวเด่นตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มี2 4 2 5 2 6 4 5 4 6แล้วก็5 6เนาะพี่น้องเนาะให้ว่าวิ่นเอาอยู่ใน4ตัวเนาะพี่น้องวิ่นเอาอยู่ใน4ตัวนี่ วิ่นเอาหมุนเอาอยู่ใน4ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าพ่อเพิ่นก็วิ่นให้หมดกุดตนกุดโตแล้วเนาะพี่น้องเนาะ พ่อเพิ่นก็วิ่นหมดแล้วจักสิวิ่นเอาจังใดแล้วนอกจากสิจัด3ตัวเนาะพี่น้อง สุด3ตัว4ตัวเนาะพี่น้องเพราะว่ามันมีเลข4ตัวนำ4ตัว3ตัวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ อ่ะก็ขอบบุญขอบคุณพ่อเซียนผาสุขหลายๆมื้อแลง สองทุ่มครึ่งให้พี่น้องเฮาโชคหมานกันสู้ผู้สู้คน รวยๆเฮงๆปังๆกันเอาฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจพารวยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม